พบกับน้องโจยมนินทร์ครับ ไปรับฟังรับชมผลงานเพลงสดๆครับ จากต้นฉบับจากผมเองครับ จบแบบเท่ๆ แล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอาย ไปเจอกันครับ มวนแท้แน่นอนครับ
สุดยอดมาก <laughs> เวอร์ชันที่สองเป็นแบบหนุ่มโจยมนินทร์พร้อมอุ๋งอิ๋งออมแอมเพชรบ้านแพงอะไรอย่างเงี้ยมาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆ ประมาณนี้ได้เลยคิดฮอดทุกคนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
ครับ
มิตรหมอแคนแฟนสาวน้อยอย่างนี้ก็ได้นะ
ได้ครับ
จ้าห้าสี่สามสอง
สวัสดีสวัสดีครับ ผมนุ่มโจยมนินทร์ครับ ผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เจ้าของผลงานเพลงจบแบบเท่ๆ แล้วก็ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายครับ วันที่สามธันวาคมนี้ เจอกันที่ ลูกทุ่งสแควร์นะครับ คิดฮอดคิดถึงแฟนคลับ แฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนๆหมอลำนะครับ เจอกันครับ วันที่สามนี้ครับ แล้วก็ควงคู่ไปกับนะครับลูกสาวอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง แล้วก็นางเอกอ๋อมแอมเพชรบ้านแพง ไปมวนซืนจวดจ้าฟาดบึ้มน้ำกันครับ โดยความคิดฮอดครับ เจอกันครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราอัดเป็นรายการสักไม่เกินสิบนาทีนะ
ได้ครับ
โอเคค่ะห้าสี่สามสอง และวันเสาร์นี้นะคุณผู้ฟังคะวันที่สองธันวาคมนะคะช้าช้าโชว์ของเราที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์และแอปพลิเคชันช้างไทยออนไลน์รวมถึงลูกทุ่งพอดแคสต์นะคะแหมตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าเราจะได้พูดคุยกับหนุ่มโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับ พี่ออยสวัสดีครับ แล้วก็แฟนๆนะครับที่กำลังรับฟังสดๆครับ ผมโจยมนินทร์ครับผู้บริหารหมอลำเพลินสาวน้อย เพชรบ้านแพงแมวล่ามาแล้วครับ
นี่นะคะโอ้โหได้ยินเสียงแล้วแบบว่าชื่นใจนะคะหนุ่มโจทราบไหมว่าเพลงของหนุ่มโจยมนินทร์แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้อง
เช็คบิลเลยนะ
อ๋อมแอมเพชรบ้านแพงเนี่ยเปิดที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยแบบเยอะมากตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยเนี่ย
ว้าว ต้องขอบพระคุณพี่ดีเจนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังแฟนๆนะครับ ทั้งหน้าไม่หลังไม่เนาะนะครับ ดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณและขอบคุณ แล้วก็จะขอบคุณอีกครับ
ค่ะนะคะเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะกับเติ้ลฮักนางเอกน้อยขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยโอ้โห
แคบ
ว้า
คนนะคะที่พูดกันเยอะมากเลย
ว สุดยอดเลยครับ กับกรลำซึ่งเป็นหมอลำกรแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก็ถือว่าด้วยการตอบรับสนับสนุนของแฟนๆทางโซเชียลเนาะครับหนึ่งวันสองล้าน
ค่ะ
นะครับหนึ่งวันสองล้านสองแสนกว่าวิวก็ถือว่าสุดยอดมาก ขอบพระคุณทุกแชร์ทุกเชียร์เลยครับ แล้วก็ทางด้านทางด้านวิทยุถือว่าเอฟ
ค่ะ
ซี ขอเยอะอยู่ใช่ไหมครับพี่ครับ
ใช่แล้วขอมาตลอดเลย เอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย
ว้า
อ่า
ว สุดยอดเลยครับแฟนๆ เพิ่นฟังแล้วเพิ่นก็ฟ้อน ครับ
หวานหวานเนาะฟ้อนกันแบบม่วนๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อ่านอกจากเอิ้นฮักนางเอกน้อยเมื่อเสาร์ที่แล้วขึ้นอันดับหนึ่งนะคะวันเสาร์นี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่อันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองก็เป็นยืนหนึ่งแม่นอ้ายไอ้ยืนมือยืนหนึ่งแม่นเขายื่นเมาแม่นอ้ายปรบมือค่ะ
โอ้ ว้า ว สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ
ค่ะ
ดีใจครับดีใจ
นะคะเรียกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมาทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองเลยรู้สึกยังไงบ้างคะเนี่ย
รู้สึกดีใจครับ ถือว่าเป็น เป็น เป็นความสำเร็จ เป็นความสิ่งที่ภาคภูมิใจกับคนทำงานเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปินแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ค่ะ
คือพอเห็นติดชาร์ตแบบนี้อันดับหนึ่ง อันดับสอง แบบนี้เรารู้สึกว่ามีแรงสู้งานต่อครับ มีแรงทำงานสร้างงานให้แฟนคลับได้ชมได้ฟังนะครับ เราก็จะสัญญาว่าจะผลิตผลงานให้ออกมา คุณภาพแล้วก็คุ้มค่ากับการรอคอยของแฟนๆนะครับ ทั้งประเทศ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็แฟนๆทั่วโลกครับ แล้วก็
ค่ะ
สองเพลงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็น เป็นสองผลงานแรกที่ ที่ ที่ติดอันดับของโลกด้วยนะครับ
โอ้นะคะได้ข่าวอยู่
ผลงานเพลง ขององค์อิงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี้เป็นอัน
เออ ค่ะ
อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกนะครับ แล้วก็เพลงของบอสโจเป็นอันดับที่
ค่ะ
ยี่สิบ ของโลกครับ ที่
โอ้
รายวันวัน วันที่ปล่อยเพลงครับ ถือว่าสุดยอดมากครับ
ค่ะนะคะใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราจะมีเพลงติดอันดับโลกได้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆเพราะโลกใบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลแล้วคนเป็นพันล้านถูกไหมคะหนุ่มโจ
ใช่ครับ
เนาะ
มันเป็นอะไรที่ที่
อืมแต่ละประเทศเขาก็เก่งๆเจ๋งๆกันทั้งนั้นเลยด้วย
ที่สุดนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือด้วยการอบอุ้มของแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ที่เมตตาคอยส่งเสริมและสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจนทำให้เรามีวันนี้ครับ ต้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกแรงเชียร์ทุกแรงใจครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่ปล่อยตั้งแต่ซิงเกิลแรกมาสองสามสี่มานี่เข้าชาร์ตที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยทุกเพลงเลยนะคะหนุ่มโจคิดว่าเป็นเพราะอะไรแฟนๆถึงได้แบบว่าหลงรักนางเอกน้อยคนนี้มากมายขนาดนี้แล้วก็หลงรักในน้ำเสียงแบบมัดใจได้ขนาดนี้คะ
ผมเคยพูดอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งไม่ใช่ศิลปินที่หน้าตาดีที่สุด อุ๋งอิ๋งไม่ใช่ศิลปินที่ร้องเพลงดีที่สุด
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งไม่ใช่เป็นศิลปินที่เสียงดีที่สุดครับ แต่ว่าด้วย ด้วยความธรรมชาติ ความเป็นบ้านๆ ความเป็นดิบๆ
ค่ะ
ที่ ที่เหมือนเด็ก เด็กน้อยบ้านนอกคอกนาเนาะครับเขาอาจจะมาสื่อสารด้วยความจริงใจ
อ๋อ
แล้วก็แฟนๆเห็นเพื่อนอาจจะเมตตา พ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาเห็นแล้วอาจจะถือตา
ค่ะ
ถือชะตา ถือ ถือ อืมก็ดูแล้วอาจจะเป็นไม่มีเล่ห์เหลี่ยม คนบ้านๆก็เลยแบบสร้างผลงานออกมาเพื่อนเลยก็ได้เมตตาครับให้ความสงสารกับศิลปินคนนี้ก็ดีใจครับในฐานะเราผู้สร้างก็ภูมิใจดีใจขอให้รักแบบนี้ตลอดไปรักแบบนี้นานๆนะครับ
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกับซิมี่ศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับพี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงไม่อุ้งยิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยค่ะปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขาคุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่เก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มในเลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในด้าจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือป่ะครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ